Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ อ่ะ เรียนเชิญคณะลูกหลานเจ้าภาพนะครับ เข้าประจำที่นะครับ อาจจะได้กล่าวคำถวาย เอาตรงใดตรงหนึ่งเข้าไปเลยครับ พี่น้องทั้งหลาย ภัตตาหารก็หลายนะครับ เข้าไปนั่งก่อน จะพายกเด้อ บูชาข้าวพระพุทธก่อน จองๆ เอาไว้ในใจ <laughs> เอาเข้าไปเอาบุญนำกันหลายอย่างอยู่ครับ หลายแนว หลายแนว อาจารย์มหาสิถ่ายรูปส่งมา
ครับ
ให้เพิ่นถวายข้าวพระพุทธแล้ว เฮาก็เดี๋ยวเบิ่งจ้องไว้ว่าสิถืออันใดดีน้อนะ อันใดเบาๆ นะ เพราะข้าวอย่าถือตัวมันสิหนัก
เอาต่อไปเลยนะครับ พร้อมน้อมจิตน้อมใจกล่าวคำบูชาข้าวพระพุทธ ถวายมาตกะภัตตาหารให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิด Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhapūjā.
Mahātejavanto
ธัมมปูชา มหาปุญโญ สังฆปูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามะ อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ ด้วยสูปพยัญชนะ มีข้าวเป็นประธาน และน้ำที่สะอาดนี้ บูชาแด่พระพุทธเจ้า ยกเลยครับ อิมานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง กาลกทานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มะตะกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งมะตะกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าด้วย มีคุณพ่อทองดี คุณแม่สวนหอชัย ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอจงได้รับอนุโมทนาในส่วนบุญนี้ ถ้าท่านได้รับทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตามความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ โมทนาให้พร้อมกันทุกคน
สิตกก็บ่ตก สิไหวก็บ่ไหวเนาะ ดินนี่เนาะ กระเทินมา ก็ยังได้ข่าวว่าแผ่นดินไหวตำบลหินโคนว่าซั่น บัดใดมันเป็นนำกรุงเทพฯ บ่เนาะ แสดงว่าคนกรุงเทพฯ คนหินโคนอยู่กรุงเทพฯ ก็มีได้เนาะ เสียงว่ามีลูกน้องเสี่ยตี๋นำ บ่เป็นหยังว่าซั่น รอดว่าซั่น ปฏิสังขา โยนิโส ปิณฑปาตัง ปฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มะทายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ